You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับ
ครับ โอเคนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยหุ้นตัว top pick ตัวหนึ่งของเรากันนะครับ นั่นก็คือตัว ASK นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับ จนเรามองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึง fundamental เนี่ยเราพูดถึง เรื่องนี้ไปพอสมควร วันนี้พี่ก็เลยจะชวนไอซ์มาคุยในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบริษัทแม่ของเขา นะครับ ที่ชื่อว่า Chailease นะครับ ไปกดดูมา รู้สึกว่าราคาหุ้นเนี่ย perform มากถึงมากที่สุด แล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นในสัปดาห์ที่ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมีความร้อนแรง พี่ก็เลยชวนไอซ์ว่าเฮ้ยบริษัทนี้เขากำลังจะมีการปรับโครงสร้างอะไรครั้งใหญ่หรือเปล่า และลงมาที่บ้านเราเนี่ยเราจะมีอานิสงส์เชิงบวกจากประเด็นนี้บ้างไหมนะเดี๋ยวให้ไอซ์อธิบายก่อนว่า Chailease เขาทำอะไรเขาทำอยู่ในประเทศไหน และเขาตั้งเป้า Market Cap Plan ของเขา 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ก็จริงๆ Chailease เนี่ยเป็นเหมือนเป็นผู้เล่นเรียกว่าเป็นบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยที่มีต้นกำเนิดมาจากไต้หวันนะครับ ก็เป็นของไต้หวันนะครับ แล้วก็ ทำมา 40 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆขยายตัวเรียกว่าสาขาของเขาเนี่ย หรือว่าบริษัทลูกเนี่ยมาในประเทศ ในกลุ่มเอเชียนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยจะมี operation อยู่หลายประเทศเหมือนกันนะครับ ก็มีที่ไต้หวันนะครับ มีสิงคโปร์ นะครับ มีที่ Cambodia นะครับ มีเวียดนาม มีมาเล มีฟิลิปปินส์นะครับ จีนก็มีนะครับ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยจะมีก็จริงก็ทำมานานแล้วนะครับ ก็โดย Chailease เนี่ยถ้าไปกดดูในผู้ถือหุ้นใหญ่ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของตัว ASK นะครับ แล้วนอกนี้เขามีอยู่ที่มีที่ UK ด้วยนะครับ ก็มีที่อเมริกานะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็โฟกัสในเอเชียนี่แหละนะครับ ธุรกิจคือ Chailease ไม่ได้เป็นแบงก์นะครับ เขาเป็นเหมือนกับบริษัทไฟแนนซ์คือปล่อยกู้นะครับ ก็มี product หลากหลายอันนะครับ มีทั้งเช่าซื้อ มีทั้งตัวที่เป็นfactoring ก็มีนะครับ มีสำหรับตัว สินเชื่อแบบพวกexport import ก็มี นะครับ ก็มี product ทางการเงินเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของกลุ่ม Chailease ที่อยู่นะครับ ซึ่งจริง Chailease เองก็ถือว่าค่อนข้างมีบทบาทเยอะนะครับสำหรับตัวตลาดที่ไต้หวัน นะครับ อย่าง ในช่วงปี 19 เนี่ยก็อยู่ในเหมือนกับอยู่ใน index ตัวที่เป็น ESG ของไต้หวันด้วย คือว่าเหมือนกับเป็นบริษัทอันหนึ่งที่ได้รับการยอมรับที่ไต้หวันพอสมควรนะครับ ส่วนภาพราคาหุ้นนะครับพี่บอมนี่เห็นว่ามัน perform ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ก็ผมว่าหลักๆเนี่ยมาจากตัว <coughs> แผนที่ เขาเหมือนกับว่าเขาปรับกลยุทธ์มา
อืม
aggressive มากขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังบ้านทำไมถึง aggressive มากขึ้นแต่ว่า เข้าใจว่ามันจะมี 5 year golden plan ของตัว Chailease อยู่ว่า Chailease เองเนี่ยจะเติบโตประมาณปีละสัก 30% นะครับ5ปีนะครับวันนี้เข้าใจว่าเริ่มประมาณปี 11819 นะครับแล้วบวก5ก็จะถึง 2024 25 ประมาณนี้ นะครับซึ่งอันเนี้ยการจะโตเนี่ยคือเขาก็ส่งตรงไปถึงบริษัทลูกด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามันมีจริงๆประเทศอื่นอาจจะโตเร็วนำเราไปแล้ว นะครับ ทีเนี้ย Chailease ก็มีการปรับนะครับเท่าที่ผมเห็นคืออาจจะปรับระดับ Top Management เนี่ยของแต่ละบริษัทลูกแต่ละประเทศนะครับเพื่อวนแล้วก็สร้างการเติบโตให้มัน balance กันขึ้นมานะครับของไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกปรับไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าMD คนใหม่นะครับที่ทาง Chailease ส่งมาเนี่ยก็เป็นคนเดิมที่เคยทำอยู่ที่ ประเทศถ้าผมจำไม่ผิดคือมาเล นะครับแล้วก็น่าจะทำที่มาเลได้ดีพอสมควรนะครับก็วนคนนี้
อืม
มาดูที่ไทยที่ต่อหน้านี้ถ้าเราจำได้เอเชียเสริมกิจมันไม่ค่อยโตหรอก นะครับทาดีเร็วกว่าASK
ใช่
ไม่ค่อยโตนะครับแต่คนนี้เข้ามารับตำแหน่งน่าจะประมาณปี18นะครับ แล้วถ้าเราไปย้อนดูปี19เนี่ย
อืม
ASK มันโตแรงเลยนะ พอเปลี่ยนหัวเนี่ยเปลี่ยน top management เนี่ยก็โตขึ้นมาระดับแบบใหญ่ 20% ได้นะครับแต่ปี20ก็หยุดไปเพราะว่ามันมีโควิดขึ้นมานะครับก็ปี21เริ่มกลับมานะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> ถามว่าภาพใหญ่มันส่งมาที่อันนี้ยังไงภาพใหญ่คือ Chailease จะต้องการโต นะครับแล้วต้องการโต
อืม
นะครับเขาจะไปได้คือบริษัทลูกต้องส่งขึ้นไป นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยหาปรับยังไงก็คือปรับจริงๆคือผมว่ามันต้องปรับ culture ปรับ way การทำงานแหละเพราะก่อนหน้านี้อยู่มา10ปีไม่ค่อยโตโตไม่แรงนะครับก็เลยปรับหัวปรับคนที่
อืม
aggressive เนี่ยเข้ามาดูว่ามันมีเงื่อนไขตรงไหนที่ unlock ได้ 2-3 ปีเราก็เห็นนะว่า SK เนี่ยมีมัน aggressive ขึ้นเยอะนะครับคือมีทำ product ใหม่ทำจำนำทะเบียนนะครับมีทำ broker insurance แล้วซึ่งอันนี้เป็นอันที่บริษัทแม่ทำมาตั้งนานแล้วนะครับบริษัทลูกก็ไม่เคยทำเลยก็เลยเริ่มมาทำนะครับดังนั้นผมคิดว่า
ครับ
SK น่าจะเห็นภาพการส่งผ่านตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นภาพกว้างๆที่ถ้าเราน่าจะเห็นสิ่งที่ direction ของทั้งบริษัทแม่อยากให้ SK ไปแล้วก็ management คนใหม่ ที่กำลังพาตัว ASK ไปนะครับอันนี้ภาพ strategic view กว้างๆนะครับ
ครับ อืมโอเคไอซ์พอทราบไหมแต่ว่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าพี่ไม่เคยดูงบของตัวแม่ไม่แน่ใจว่าไอซ์เคยดูหรือเปล่าว่าประเทศไทยเขาถือว่าเป็นแบบเป็นลูกรักเลยไหมหรือว่ายังเป็นแบบลูกเล็กๆที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมา หรือว่าแบบตอนนี้เป็นแบบตัว
จริง proportion ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคือเข้าใจว่า ก็มีนัยยะอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าตัวเลขอาจจะยังไม่แม่นนะครับ
อืม โอเคครับ อ่ะแล้วลงมาในมุมมองของงบไตรมาส3ลงมาไตรมาส4ที่หลายคนกังวลครับไอซ์จากราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาเรามีความกังวลไหมครับหรือว่าเราคิดว่ามันเป็นโอกาสในการแบบซื้อสวนเลย
ผมว่าไตรมาส3ไตรมาส4น่าจะเห็นเรียกว่าทำ new high ได้อีก นะครับสำหรับ
อืม
bottom line นะครับแต่ไตรมาสก่อน200กว่าๆ200ปลายๆนะครับก็ไตรมาสนี้อาจจะเห็น300บวกขึ้นไปได้นะครับเพราะว่า1คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายพิเศษมากดดันและแบบไตรมาส2นะครับ2ก็คือเดือน7เดือน8เนี่ยสินเชื่อก็ยังปล่อยเพิ่มได้ดีนะยังเห็นการเติบโตนะแต่การเติบโตจะไม่แรงเท่าไตรมาส2แหละเพราะว่าไตรมาส3เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องตัวการล็อกดาวน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
แล้วก็ล็อตไตรมาส4เนี่ยคิดว่า demand น่าจะสูงขึ้นพอสมควรนะครับเพราะว่า
อืม
KSK นะธานีเองหรือว่าหลายๆเจ้าเนี่ยก็เห็นเรียกว่าลูกค้าเนี่ยสั่งจองออเดอร์รอไว้แล้วไตรมาส4นี้ที่รอจะโอนรถนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดู direction เนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำนะครับแม้ว่าการระบาดมันแรงขึ้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าฝืนเทรนด์ได้นะแล้วก็ valuation เองพี่บอมถ้าดูก็ยังไม่แพงครับ price to book เนี่ย2เท่าต้นๆนะครับPE ก็ยังถูกกว่ากลุ่มพวกจำนำทะเบียนหรือว่าบัตรเครดิตเยอะพอสมควรนะครับนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ เราอาจจะเห็นว่าหุ้นขึ้นมาพอสมควรนะแต่ว่า valuation เองถ้าเทียบกับกลุ่มเนี่ย ผมว่าก็ยังมี upside อยู่อีกพอสมควรเหมือนกันนะ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ